สามสี่ห้าหกเจ็ดพลังดิก็ คือจิวไปสี่ห้า สิบกว่ากว่า
หนึ่ง
เดียว
สอง สาม สี่เอานับเร็ว
สาม สี่ ห้า หกเจ็ดเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสี่ห้า
สิบหก
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ระวังหัวโขก เอาหัวเข้ามา <laughs> หนึ่ง สอง
สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า มีรถคอนเหรอ
เออมีรถ
มีรถคอน
รถใครไม่รู้มาจอดหน้าบ้าน
รถใครไม่รู้มาเจอหน้าบ้าน
พอยังเหนื่อยยัง
ยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อย สุดท้ายนะ สุดท้ายยัง
ยังไม่ สุดท้าย
อ่ะนับใหม่ หนึ่ง
สาม
สอง
สาม
สาม
สี่ ห้า
หก
หก
จับตรงก้านนี้
เจ็ด
จับตรงนี้ แปด
ไม่ตาคุณขอตับกองตรงกลางสองอันเลย
จ้า สองอันเลย พอยังเหนื่อยยัง
ยังไม่เหนื่อย
<laughs> หนึ่ง สอง
สองขนาดไม่เกี่ยว
สาม
คือวิยาวิโต วิกาลี